นิทานเรื่อง ผาแดงนางไอ่
ในกาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ แผ่นดินอีสานโบราณ มีเมืองใหญ่ชื่อว่า เอกชะทีตา หรือที่ผู้คนรู้จักกันในอีกนามหนึ่งว่า เมืองสุวรรณโคม เมืองนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำจากแม่น้ำสายใหญ่ ล้อมรอบด้วยทุ่งนาเขียวขจี และป่าไม้สมบูรณ์ พระยาขอมเป็นผู้ครองนคร ปกครองบ้านเมืองด้วยความเข้มแข็ง พระยาขอมมีพระธิดานามว่านางไอ่ หญิงสาวที่เพียบพร้อมทั้งรูปโฉม และกิริยามารยาท ว่ากันว่าความงดงามของนางนั้น หาสาวใดในสามโลกมาเทียบมิได้
ผิวพรรณผุดผ่องดังงาช้าง คิ้วดั่งคันศร ดวงตาดั่งตาพระยาเนื้อทราย เส้นผมดกดำดังสีปีกกา และร่างกายอรชรอ่อนแอน
เสียงลือเลื่องความงามของนางไอ่กระจายไปทั่วสารทิศ เหล่าเจ้าชาย ขุนนาง และลูกหลานเจ้าเมืองต่างพากันหมายปองอยากได้มาเป็นคู่ครอง
ในเวลานั้น ณ เมืองผาโพง อันอยู่ห่างออกไปหลายวันทางม้า มีเจ้าชายรูปงามนามว่า ท้าวผาแดง ชายหนุ่มสง่างาม รูปร่างสูงโปร่ง ดวงตาคมวาวเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น
เมื่อได้ฟังคำเล่าขานถึงสิริโฉมของนางไอ่ ท้าวผาแดงก็เกิดความใคร่รู้และหลงใหล แม้ยังไม่เคยเห็นหน้า แต่ก็เหมือนหัวใจถูกผูกไว้กับหญิงสาวที่อยู่ไกลโพ้น
เพื่อเปิดทางไมตรี ท้าวผาแดงจึงส่งของกำนัลล้ำค่า แก้ว แหวน เงินทอง และผ้าแพรพันเนื้อดี ไปมอบแด่นางไอ่ผ่านมหาดเล็กฝีปากฉลาด
ที่ไม่เพียงแต่ส่งของ แต่ยังบรรยายความรูปหล่อและความองอาจของเจ้าชายหนุ่มเมืองผาโพงให้ฟังด้วย
นางไอ่เมื่อได้ฟังคำเล่าก็เกิดความสนใจและตอบรับไมตรี โดยส่งของกำนัลกลับไปบ้าง เป็นสัญญาณแห่งไมตรีจิตและความรู้สึกดีๆ
ไม่นานนัก ท้าวผาแดงก็ขี่ม้าแอบเดินทางมาพบนางไอ่ ทั้งสองได้พบกันท่ามกลางสวนดอกไม้ริมวัง
และตั้งแต่วินาทีนั้น หัวใจทั้งคู่ก็ผูกพันกันแน่นแฟ้น พวกเขาสัญญาว่าจะทำพิธีสู่ขอตามประเพณีในไม่ช้า แต่ความรักครั้งนี้หาได้ราบรื่นไม่ เพราะยังมีอีกผู้หนึ่งที่หลงไหลในโฉมงามของนาง นั่นคือท้าวพังคี พระโอรสพญาศรีสุโธ เจ้าเมืองบาดาล เหตุที่ท้าวพังคีหมายปองนางไอ่ ก็เพราะแรงเวรกรรมในอดีต
ในชาติปางก่อน ท้าวพังคีเคยเป็นชายยากจนและเป็นใบ้ และพิกลพิการมาตั้งแต่เกิด ไม่มีพ่อแม่ให้พึ่งพิง จึงดำรงชีวิตด้วยการเดินเร่ขอทาน จากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
วันหนึ่ง เขาเดินมาถึงบ้านเศรษฐีผู้ร่ำรวยแห่งเมืองนั้น เศรษฐีเห็นหนุ่มใบ้ร่างกายผ่ายผอม เสื้อผ้าขาดรุ่ย ก็เกิดความเมตตา จึงให้ชายหนุ่มอาศัยอยู่ในเรือนเล็กหลังบ้าน แลกกับการช่วยงานต่างๆ เช่นตักน้ำ ฟืนไฟ เลี้ยงสัตว์ เก็บผักผลไม้ ทุกอย่างเขาทำด้วยความเงียบ แต่ขยันขันแข็ง ไม่บ่นไม่อิดออด
วันเวลาผ่านไป เศรษฐีเกิดความเอ็นดูชายหนุ่มยิ่งนัก เห็นว่ามีความซื่อสัตย์ อดทน และไม่เคยสร้างปัญหาให้ใคร จึงคิดอย่างตอบแทนบุญคุณ วันหนึ่ง เศรษฐีจึงประกาศยกลูกสาวคนสวย ให้เป็นภรรยาของชายหนุ่มใบ้ผู้นั้น
ลูกสาวเศรษฐีในชาตินั้น คือหญิงสาวผู้เพียบพร้อม ทั้งรูปโฉมและความกตัญญู นางเคยชินกับความสุขสบาย แต่เมื่อบิดายกให้เป็นภรรยาของชายหนุ่มใบ้ นางก็ยอมรับชะตากรรม ไม่คิดขัดขืน เพราะเคารพการตัดสินใจของบิดา แต่แล้วความทุกข์ในชีวิตคู่ก็เริ่มขึ้น
แม้จะได้ภรรยางามพร้อม ทว่าชายหนุ่มใบ้ผู้นั้นกลับไม่เคยเหลียวแล ไม่เคยเอาใจ แม้แต่การนั่งกินข้าวร่วมกันยังแทบนับครั้งได้ เขามักแยกตัวอยู่เงียบๆ ทำงานของตนเสร็จแล้วก็นอนพัก ไม่เคยแสดงความรักหรือสัมผัสอย่างคู่ผัวเมียควรมี
คืนแล้วคืนเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า นางยังคงทำหน้าที่ภรรยาอย่างเงียบๆ ตื่นเช้าทำอาหาร ซักเสื้อผ้า คอยดูแลสามี โดยไม่บ่นแม้แต่คำเดียว แม้หัวใจจะค่อยๆเหี่ยวเฉา แต่ก็อดทน เพราะคิดว่าวันหนึ่งเขาอาจเปลี่ยนใจ แต่วันนั้นก็ไม่เคยมาถึง
จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายหนุ่มใบ้เกิดคิดถึงญาติพี่น้องในบ้านเกิด จึงเอ่ยปากด้วยภาษามือและเสียงอูอี ขอพาภรรยากลับไปเยี่ยมบ้าน ฝ่ายบิดานางก็จัดเสบียงอาหารใส่หาบให้ลูกสาวติดตัวไป
หลายวันผ่านเสบียงก็ร่อยหรอจนกระทั่งหมดลงกลางป่าแห่งหนึ่ง ทั้งคู่ต่างหิวโหย จนมาถึงต้นมะเดื่อใหญ่ที่มีลูกสุกเต็มต้น ชายหนุ่มรีบปีนขึ้นไป กินอย่างอร็ดอร่อย แต่ไม่แม้แต่จะเด็ดลูกใดโยนลงมาให้นาง ราวกับลืมไปว่าภรรยาของตนยืนหิวรออยู่ข้างล่าง
นางแหงนหน้ามองสามีด้วยแววตาวิงวอน ขอให้เขาโยนลงมาให้สักลูก แต่เขาไม่ใส่ใจ กินจนอิ่มแล้ว ปีนลงจากต้นไม้ เดินจากไปโดยไม่พูดไม่จา ปล่อยนางยืนอยู่ลำพัง หัวใจนางแตกสลาย
สุดท้ายนางจึงปีนขึ้นไปเก็บลูกมะเดื่อกินเองเพื่อประทังความหิว เมื่อกินอิ่มแล้วจึงลงมาหาสามี แต่ไม่พบ เขาหายตัวไปแล้ว ไม่เหลียวหลังกลับมา
นางเดินตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนเหนื่อยล้าและน้ำตาไหลพราก เมื่อเดินมาถึงต้นไทรใหญ่ริมฝั่งน้ำ นางจึงตักน้ำล้างหน้า ดื่มกิน และนั่งพักอย่างสิ้นหวัง
แล้วนางก็เงยหน้ามองฟ้า สูดลมหายใจลึก และตั้งจิตอธิษฐานว่า ชาติหน้าขออย่าได้เกิดมาเป็นคู่ครองกับชายผู้นี้อีกมิว่าจะชาติใดภพใด ขอให้เขาต้องตายอยู่บนกิ่งไม้ และขอให้เรามิได้ข้องเกี่ยวกันอีกเลย
คำอธิษฐานนั้นแรงกล้า ดุจมีเทพพยดารับรู้ จากนั้นไม่นานทั้งสองก็ถึงคราวสิ้นอายุขัย ต่างแยกจากกันไปตามเส้นทางกรรม โดยไม่เคยพบหน้ากันอีกในชาตินั้น แรงอธิษฐานนี้ทำให้ชาติภายหลัง ชายใบ้นั้นมาเกิดเป็นท้าวพันคี และนางมาเกิดเป็นนางไอ่
เมื่อกาลเวลาผ่านไป พระยาขอมเห็นว่าพระธิดานางไอ่ได้เติบโตเป็นสาวเต็มวัย จึงคิดจัดงานบุญใหญ่ประจำเมืองให้สมเกียรติ และในคราวเดียวกัน ก็จะใช้เป็นเวทีคัดเลือกคู่ครองให้แก่ธิดา
พระยาขอมส่งใบฎีกาแจ้งไปยังหัวเมืองน้อยใหญ่ เชิญชวนให้ทุกเมืองทำบั้งไฟมาร่วมจุดถวายพระยายแถน เพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล แต่ในใจแฝงเจตนาว่า เมืองใดที่บั้งไฟขึ้นสูงที่สุด จะได้ธิดานางไอ่เป็นคู่ครอง
วันขึ้น15ค่ำเดือน6ถูกกำหนดให้เป็นวันงานใหญ่ ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปไกล เหล่าเจ้าชายและผู้ครองนคร ต่างเร่งทำบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสน เตรียมแข่งขันกัน บรรยากาศในวันงานนั้นคึกคักยิ่งหนัก ลานกว้างเต็มไปด้วยผู้คนจากทั่วสารทิศ เสียงตีกลองเสียงก้องแข่งขันกันกึกก้อง หนุ่มสาวแต่งกายงามจ่ายผยาเกี้ยวกันไปมา กลิ่นอาหารหอมตลบอบอวน
แม้ท้าวผาแดงจะไม่ได้รับฎีกาเชิญ แต่พระยาขอมก็ให้การต้อนรับอย่างดี เพราะหวังจะใช้โอกาสนี้ประเมินฝีมือและความจริงใจของว่าที่เขย
ใต้ผืนน้ำลึกแห่งเมืองบาดาล ท้าวพังคีเมื่อรู้ข่าวงานบุญใหญ่ และรู้ว่าจะได้เห็นนางไอ่ ก็เกิดความกระวนกระวายใจยิ่งนัก แม้พญาศรีสุโธผู้เป็นบิดาจะเตือนว่า อย่าไปยุ่งกับโลกมนุษย์ เพราะจะเกิดเหตุใหญ่
แต่ความหลงไหลในโฉมนางไอ่ก็พาให้ท้าวพังคีไม่ฟังคำทัดทาน เขานำไพร่พลขึ้นมาบนพื้นดิน โดยแปลงกายเป็นกระรอกเผือก หรือที่ชาวอีสานเรียกว่า กะฮอกดอน คอคล้องกระดิ่งทอง ส่วนบริวารก็แปลงเป็นมนุษย์และสัตว์ต่างๆ เพื่อไม่ให้ใครระแคะระคาย กระรอกเผือกตัวน้อยนั้นคล่องแคล่วว่องไว วิ่งแต่กิ่งไม้หนึ่งสู่อีกกิ่งไม้หนึ่ง พลางซ่อนตัวคอยมองนางไอ่อยู่ห่างๆ
เมื่อพิธีเริ่มขึ้น บั้งไฟจากเมืองต่างๆ ถูกจุดพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า บั้งไฟพระยาขอมกลับไม่ขึ้นจากห้าง หรือซุก บั้งไฟท้าวผาแดงแตกกลางห้างอย่างน่าเสียดาย มีเพียงบั้งไฟของพระยาฟ้าแดด และพระยาเซียงเหียนเท่านั้นที่ขึ้นฟ้าได้สูงและอยู่ได้นานถึง 3 วัน 3 คืน
แต่เพราะทั้งสองเป็นอาของนางไอ่จึงไม่มีใครได้ตัวนางเป็นคู่ครอง ผลจบลงโดยไม่มีการมั่นหมายใด แม้บุญบั้งไฟจะสิ้นสุดลง แต่เมล็ดแห่งความหลงใหลในหัวใจท้าวพังคีและท้าวผาแดง กลับเติบโตยิ่งกว่าเดิม
ท้าวพังคีทนอยู่ในเมืองบาดาลไม่ได้อีกต่อไป เขากลับขึ้นมาแปลงกายเป็นกระรอกเผือกอีกครั้ง คราวนี้ตรงไปเกาะกิ่งไม้ไกลหน้าต่างห้องนอนนางไอ่
เมื่อกระดิ่งทองที่คอดังกังวาน นางไอ่ก็เปิดหน้าต่างออก เห็นกระรอกตัวน้อยสีขาวผ่อง กระโดดโลดเต้นน่ารักน่าเอ็นดู นางเกิดความอยากได้ จึงสั่งนายพรานให้จับให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหรือเป็นตาย
นายพรานฝีมือดีออกไล่ล่าตั้งแต่บ้านพันดอน บ้านน้ำท้อง ผ่านบ้านเหล่าหมากบ้า บ้านคอนสาย บ้านม่วง แต่ก็ยังจับไม่ได้ เพราะกระรอกเผือกว่องไวจนตามไม่ทัน
ในที่สุดเมื่อถึงต้นมะเดื่อที่ผลสุกเต็มต้น กระรอกเผือกหยุดลง เพราะหิวโหย นายพรานจึงใช้น้ำไม้อาบยาพิษยิงเข้าเต็มๆ ท้าวพังคีรู้ทันทีว่าชะตาขาด จึงสั่งให้บริวารกลับไปบอกบิดา และก่อนสิ้นใจได้อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของเรามีมากพอเลี้ยงผู้คนได้ทั้งเมือง
ร่างกระรอกถูกชำแหละ เนื้อมีมากมหาศาลตามคำอธิษฐาน แจกจ่ายไปทั่ว ยกเว้นหมู่บ้านดอนแม่ไม้ที่อยู่กลางทุ่งหนองหาน
เมื่อข่าวร้ายถึงหูพญาศรีสุโธ ความโกรธแค้นก็พวยพุ่งดังเพลิงลุกโชน พญานาคนำพลโยธานับหมื่นขึ้นจากเมืองบาดาล ประกาศก้องว่า ใครกินเนื้อลูกพังคีอย่าได้เหลือชีวิต
พญานาคอาละวาดจนแผ่นดินถล่ม เกิดเป็นหนองหานกว้างใหญ่ บ้านเมืองจมหาย เว้นเพียงดอนแม่ไม้ที่ผู้คนไม่ได้กินเนื้อพังคี
ท้าวผาแดงพบนางไอ่ในวังท่ามกลางความวุ่นวาย นางนำอาหารมาถวาย แต่เมื่อรู้ว่าเป็นเนื้อกระรอก ท้าวผาแดงก็ปฏิเสธ เพราะเข้าใจว่ามันคือเนื้อของท้าวพังคี
กลางดึก แผ่นดินสะเทือน นาคบุกเข้าเมือง ท้าวผาแดงอุ้มนางขึ้นหลังม้าบักสาม ควบหนีสุดชีวิต แต่เพราะนางไอ่ได้กินเนื้อพังคีจึงหนีไม่พ้น พญานาคใช้หางฟาดนางตกน้ำ จมน้ำตายต่อหน้าท้าวผาแดง เจ้าชายหนุ่มกลับเมืองผาพองด้วยหัวใจแตกสลาย ไม่นานก็ตรอมใจตายตาม
แม้ตายไปแล้ว วิญญาณท้าวผาแดงก็ยังอาฆาต ยกกองทัพผีบุกเมืองบาดาล สู้กับกองทัพนาคของพระยาศรีสุทโธ สงครามยืดเยื้อถึง7 วัน 7 คืน ไม่มีฝ่ายใดยอมแพ้
ท้ายที่สุดท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งยักษ์และผู้รักษากฎแห่งโลกภูมิมาห้ามทัพทรงตัดสินว่า เรื่องทั้งหมดเป็นผลกรรมเก่า ขอให้ทั้งสองฝ่ายเลิกเข่นฆ่า รักษาศีลห้าและตั้งอยู่ในขันติธรรม
ทั้งผีและนาคจึงยุติสงครามและต่างแยกย้ายกันไป เหตุการณ์ร้ายยุติลงด้วยเมตตาและการให้อภัย
เมืองที่พญานาคทำลาย จมหายกลายเป็นบึงหนองหานอันกว้างใหญ่ ตำนานโศกนาฏกรรมแห่งความรักของผาแดงและนางไอ่ จึงยังคงเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้